คนจำได้ไหมที่เราค้างอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันยัดใส่เข้าไม่ได้
เออ
โอเควันนี้ผมยัดได้แล้วทุกคนพร้อมนะ
โอ้ย อย่างเท่ ฮักกี้อย่างเท่
โว้ เออเป็น กะระยะไม่ถูกอ่ะ โอ้ยเดินช้าจังโอ้ย ฉันได้ยินเสียงไหมมันไล่หลังมันติดๆเลย
ใช่
ที่ผมแพ้ขอโทษด้วยนะงับ มันหวาดเสียวจริงๆอ่ะ เปิดเปิดเปิด
มันบอกพัดลมก็ไม่ได้
เออเออเออไปเร็ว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 รีบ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 ไปรีบไปรีบไป
แล้ว เอามาโซแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
ตายตายตรงนี้ก็ไม่ต้อง
อ้า
เจ้า
โอ้ยเล
มันไม่ได้โดนอะไรเลยหนูอ่ะ เหนื่อยละ ตอนเช้า
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ต้องกดได้เลย
คนแป๊บหนึ่งนะ แม่มันเป็นแบบนี้
โอมต้นหาย
เดี๋ยวเราไปเริ่มอีกที
ที่ โอมต้นหาย
อันนี้จะตัดไปตอนที่เราไปถึงตรงนู้นแล้วเลยแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลทุกคนเรามาอีกแล้ว พร้อมอีกครั้งหนึ่ง คนไม่รู้หรอกว่ามันใกล้แค่ไหน เฮ้ย เปิด วาย วาย ตุ๊กตาบ้านเกมมีเลือดอ่ะไอ้ชาย เฮ้ยได้สักทีต้องอัดใหม่หลายรอบเลย โอเค รีบไปเจอป๊อปปี้กันเถอะ อือ ผมเหนื่อยมาก
มันแดดไปเลย
นั่นอะไรอ่ะ
วันนี้ไปตลาดกับยายมอน ไปขนมมาแล้วค่ะ
ว่า
ไปหนูขึ้นมา
ตอนที่ผมพลาดเมื่อกี้ผมไม่ได้ไปตรงนู้น ผมมาตรงนี้
นี่
หรือเปล่า แป๊บนะ อันนี้ไม่ใช่นะ มันจะสร้างทางตันไว้ทำไม
RAMIL หนูเอาไก่อะไรนะลูก
ทุกคนมาเนี่ย <coughs> เดี๋ยวผมขอย้อนไปดูตรงที่ฮักกี้ตกหน่อยแป๊บ ทำไมมันมีหลายช่องจังเลยวะ ช่องหลายช่อง ที่ฮักกี้ตกเหรอ คนจำได้ไหมว่ามันคือตรงไหน
อะไร สลาม
ตรงที่ฮักกี้ตกลงไปอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเรารีบไปเจอป๊อปปี้กันเถอะ
เอ๊ะเอามาจากไหน ของ RAMIL มันมีสลาม
เราแตะไม่ได้ด้วยว่ะ อืม เป็นหวัดนิดหน่อย ไป หึ เราอยากดูป๊อปปี้ชัดๆอ่ะ ขอดูชัดๆนะ เขาขยับหัวได้อ๋อ โอเคจบแล้วบุยบุยนะครับ